สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง พบกับเอี่ยวโพแดงครับผม มื้อนี้สิพามากินขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่ครับผม มาครับ ลุยครับผม เพิ่งเฮ็ดเสร็จครับ นัวๆ เลยครับ มา ขออนุญาตใส่มือเด้อครับเด้อ จับตีนไก่กับเปื้อนคือเก่าล่ะ เพิ่งต้มตีนไก่ฟ้าวโพด อาจจะบ่ทันเปื่อยปานใดครับ ใส่เครื่องใน อากาศร้อนครับ ไก่ นัวคักครับ แซ่บ เครื่องใน ครับผมก็แซ่บสุดยอดครับผม คลิปนี้ครับ ฝากส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ